แม่ ขามหัน แต่ของก็นั่งเฮ็ด บ่ใส่ไม่กะ
นี่ถ้าชีวิตดีเด้อปีใหม่แล้วเด้อโชคลาภไหลมาเทมาความสุขความ
ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้เบลก็พาเด็กๆไปซูเปอร์มาร์เก็ตมานะทุกคนซูเปอร์มาร์เก็ตในตลาดใกล้ๆห้องพักที่เบลอยู่นี่แหละ มันก็จะมีร้านซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่ๆราคาถูกมากถูกกว่าในโลตัสแล้วก็อ่าเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยก็พาเด็กๆไปร้านนี้ซื้อที่นี่ครบจบที่เดียวเลยจ้ะได้นมได้แพมเพิร์สได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการเบลไปซื้ออ่าไขควงนะทุกคนมันจะเป็นไขควงที่เบลก็ไปอ่านดูแหละไขควงเขาบอกว่าไขควงเอามาอ่าที่แบบว่าเอามาขันน็อตที่ว่าเราจะใส่โซฟาวันนี้เบลจะแกะโซฟาเพราะว่าเราไปเที่ยวสงกรานต์มาหลายวันแล้วนะทุกคนเย็บมันไหลไปน้ำน้ำแต่ว่าโรงงานกุนเชียงเบลไหลไปตามน้ำบ่ท่านได้มาอยู่ <laughs> วันใดเนาะจะมาส่งของให้ฉันนี่เนาะลูกค้าก็รออยู่เด้อมาเด้อมาส่งของให้ฉันเด้อวันนี้เราก็จะมาแกะโซฟากันนะทุกคนโซฟาที่เพื่อนสาวส่งมาให้โอ้ยอันบอกไงขอบคุณมากๆขอบคุณอีกครั้งนะคะที่เอ็นดูเบลกับเด็กๆมากๆเลยขอบคุณนะคะมันอันบักใหญ่แต่ว่ามันก็นั่งได้หลายคนว่าเทียวามีแบบว่าลูกเล็กเด็กแดงมานั่งด้วยเนาะหลานหรืออะไรมาบ้านเนี่ยก็จะได้มีที่นั่งไงทุกคนก่อนที่เราจะแกะโซฟาเราก็เติมพลังให้ลูกก่อนค่ะน้องอนาเห็นซื้อขนมมาด้วยนะทุกคนต้องได้กินเดียวนั่นแทบจะกินอยู่ที่ร้านเลยนะเวลาไปซื้อของ <laughs> เบลก็เลยเบรกไว้ว่าเออมากินที่ห้องเราเถอะลูกเย็นเปิดแอร์เย็นๆแล้วก็นั่งกินบายใจเนาะยืนอยู่ตรงนั้นมันก็ร้อนนะแทบจะกินอยู่บนรถอ่ะทุกคนลูกเบล <laughs> หิวแห้ง <laughs> จันใส่แนวกินดดดดดดดจ้าลูกไผ่จ้าลูกแม่ก็คือแม่นี่แหละเนาะ <laughs> เบลได้เสื้อฟรีตอนที่ว่าไปซื้ออ่าเครื่องซักผ้ามานะทุกคนเขาให้เสื้อมาสองตัวก็เลยแบ่งให้พี่เขยนะตัวหนึ่งแล้วก็ตัวเองก็เอามาใส่ตัวหนึ่งเป็นเสื้ออ่าร้านค้าเขาแจกฟรีเป็นแขนยาวพอดีเลยเราก็ใส่ไปข้างนอกไงเบลก็ว่าจะซื้อเสื้อแขนยาวมาใส่กันดงกันแดดนะทุกคนโอ้ยแดดบ้านเฮาก็คือแบบโอ้แรงมากไม่ได้เลยจ้าคือแขนเบลอะเป็นดำแล้วนะทุกคนมันมันรอยเสื้อแบบว่าเราขับมอไซค์เนาะมันไม่แบบมีที่กันดงกันแดดให้เราอะเออเราก็ขับไปโดนแดดเต็มๆเลยก็แขนเสื้อเบลก็เอาเสื้อแขนยาวมาใส่เดี๋ยวว่าจะสั่งอ่าในแอปฟ้าอยู่ว่าจะสั่งเสื้อแขนยาวให้เด็กๆคนละตัวเนาะกันแดดนะทุกคนค่ะมันกระดำปิดเลย <laughs> นี่แหละเดี๋ยวเบลส่งของเสร็จนะทุกคนเบลก็สั่งกุนเชียงมาอยู่อันที่เหลืออยู่เบลก็ทยอยส่งสำหรับใครที่รอกุนเชียงอย่าเพิ่งน้อยใจไปเด้อเบลก็ทยอยส่งให้เดี๋ยวโรงงานส่งมาให้เบลก็จะรีบจัดส่งให้ทันทีเมื่อเช้านี้เบลก็ไปส่งมาแล้วแบบว่าล็อตหนึ่งอีกล็อตหนึ่งยังเหลืออยู่นะทุกคนรอกุนเชียง อ่ามาก่อนสั่งให้ใหม่ๆเลยเบลไม่อยากสต็อกของแบบไว้รอนานไง คือถ้าเราสต็อกของไว้มันเก็บไว้นานมันไม่น่ากินอ่ะ คือเราสั่งมาเลยแบบนี้มันมันดีกว่า ก็รอรอนิดนึงนะทุกคนของดีต้องใจเย็นๆ เบลแกะโซฟาออกมาแล้วนะทุกคนตอนแรกเบลนึกว่ามันมีรูที่จะเอาไว้อ่าเอาไขควงไปขันน็อตมันใช่ไหมแต่ไม่ใช่ทุกคนมันต้องเอาสว่านมายิงด้วย ต้องเอาสว่านมายิงด้วยมันถึงจะอ่ามันถึงจะใส่ที่วางแบบว่าขาตั้งโซฟาได้ไม่งั้นก็ใส่ไม่ได้แกะออกมาแล้วแบบนี่ดูทุกคนวิธีทำเขาก็จะบอกให้เราทำแบบนี้นะ แต่ว่าเราต้องมีสว่านเอาไว้แบบเสียบเข้าไปแล้วก็ดังจะยิงแบบนี้มันจะได้เป็นรูอัตโนมัติ ขาตั้งอันนี้เอาเอาแค่ไขควงขันบ่ได้จ้ะเบลนึกว่าเขาทำรูมาให้แล้วเราก็เอาไขควงไปขันเลยแต่มันไม่ใช่ มันต้องเอาสว่านมายิงมันถึงจะทำได้ วันนี้นั่งอยู่เบื่อๆเนาะก็ไม่รู้จะพาเด็กๆไปเล่นที่ไหนหลานเบลก็กลับไปที่กุมภาวาคนหนึ่งอีกคนหนึ่งก็ยังอยู่บ้านก็เลยพาอดินมาเล่นกับหลานที่บ้านป้าแล้วกันเบลมามาถึงก็เห็นป้ากำลังปลูกหอมกันยกใหญ่เลยทุกคนแกก็เอาหอมที่ว่าปลูกในกระถางอันเล็กเอามาใส่กระถางอันใหญ่ขยายมันนะทุกคนจะได้กินแบบตลอดทั้งปี ป้าบอกว่าหอมอันเนี้ยคือกินได้ตลอดทั้งปีเลยนะทุกคนมันมันมันบ่ตายไหมจ้ามันก็แบบมันอยู่อย่างนี้เลยทุกคนเออมันก็ดีเนาะมีที่ปลูกพงปลูกผักเดี๋ยวเบลเอารถไปต่อซาเล้งก่อนเดี๋ยวเบลว่าจะไปซื้อพวกกระถางต้นไม้พวกดินพวกอะไรมาเอาไว้ที่หลังห้องเบลด้วยหลังห้องเบลมันจะเป็นที่ล้างจานใช่ไหมอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมันจะเป็นที่ตั้งแบบว่าปลูกผักได้เลยนะทุกคนแม่เบลบอกว่าให้เอาซื้อพันธุ์มะละกอเล็กๆอ่ะเอามาใส่กระถางไว้แล้วก็เอาวางใส่กระถางไว้นั่นแหละจะได้กินลูกมันเนาะเพราะว่าอากาศบ้านเรามันก็ปลูกผักปลูกอะไรง่ายเบลก็มาถามป้าอยู่นะทุกคนว่าเขาปลูกผักเขาทำกันยังไงเขาแบบว่าใส่อะไรก่อนก็มานั่งดูป้าทำอยู่นานสองนานเลยนะทุกคนแกบอกว่าหอมอันเนี้ยมันกินได้ตลอดทั้งปีเบลก็จะปลูกต้นหอมปลูกอะไรด้วยไว้กินใส่ลงใส่ลาบเนาะกับข้าวเราก็คือสวนผักหลังบ้านก็คือคือคงจะสวยงามเลยแหละทุกคนเดี๋ยวรถไปใส่ซาเล้งว่าจะใส่นานแล้วแต่ยังไม่ได้ใส่นะเพราะว่าเบลจะเอารถไปโอนรถก่อนวันนั้นที่ไปโอนรถยังไม่ได้เพราะว่าเขาต้องให้เอารถไปเช็คสภาพเบลก็เลยกับพี่เขยก็เลยบอกว่างั้นมาทำใกล้ๆบ้านเราเช็คสภาพโอนรถก็ให้เขาทำให้เรียบร้อยเลยแล้วเราก็จะต้องไม่ต้องกลับไปกลับมาทั้งพี่เขยแกก็จะไปทำงานด้วยทั้งมายามบ้านด้วยเนาะไม่ค่อยมีเวลากันเท่าไหร่เบลก็เลยว่าโอเคเดี๋ยวทำที่นี่เดี๋ยวหลังสงกรานต์เสร็จเบลก็จะมาทำพรุ่งนี้แหละทุกคนเบลจะไปทำโอนรถเอารถไปเช็คสภาพแล้วก็ไปโอนรถให้มันเป็นชื่อตัวเองเรียบร้อยเสร็จปุ๊บปั๊บเราค่อยจะไปทำรถซาเล้งกันนะเบลถามพี่สาวเบลแล้วว่าเขาทำตรงไหนก็จะว่าจะใส่หลังคาด้วยนะทุกคนทำแบบต่อซาเล้งสีแดงออกมาใช่ไหมก็จะทำหลังคาบังแดดให้เด็กๆด้วยเออเอาเก้าอี้มาใส่พร้อมจ้า <laughs> น่ารักไม่ใช่เล่นเลยนะทุกคน วิธีการปลูกผักของป้านะ ป้าก็บอกวิธีเอาดินมานี่ใส่ก่อนรดน้ำก่อนเอาอันนั้นใส่ด้วยนะทุกคนมันจะเป็นเหมือนฟางอ่ะก็นั่นแหละเอาเอามาใส่ด้วย
เป็นโรงเรียนเป็น
มันจะได้แบบว่า
เป็นโรงเรียนเป็น
ไม่ให้ดินอ่ะมันแห้งป้าบอกนะแล้วก็มันก็จะเป็นย่อยสลายเป็นปุ๋ยไปเลย เออ มันก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าเราปลูกอยู่อิหร่านจ้าเราก็ใส่ตะดินซื่อๆดินก็แห้งแตกเขิบไปจ้าทุกคนค่ะ แล้วก็ผักชนิดว่าบ่ขึ้นเลย <laughs> ทั้งอากาศด้วยอะไรด้วยแหละทุกคนมันไม่ค่อยมีแดดเนาะแดดมันบ่มีนะเนาะแดดหายากมากๆแล้วบ้านเบลที่อยู่แต่ก่อนนะมันก็จะมีตั้งแต่ว่าเป็นผนังห้องมันไม่มีแดดมาหาเลยแต่บ้านป้าเบลเป็นมันเป็นพื้นที่ใหญ่แล้วก็มันมีดงมีแดดปลูกหยังก็สิงามปลูกหยังก็สิได้กินตัวเนาะคนผู้สวยผู้งามเนาะ <laughs> ป้าเบลมีการปลูกผักนี่คือท่องนะโมพุทธายะด้วยนะทุกคนวันนี้เป็นอากาศวันอังคารใช่ไหมแกก็เลยบอกว่าปลูกผักวันอังคารให้มันแบบว่าปลูกอะไรที่มันมีหัวน่ะมันก็จะจะขึ้นสวยงามแล้วก็แบบบอกผักด้วยนะทุกคนว่าเออปลูกวันนี้ก็ให้มันขึ้นสวยงามแล้วก็มีท่องมนต์คาถาด้วยนะทุกคนเวลาที่เราปลูกผักเขาก็ต้องท่องมนต์เป่าปูดปูดใจพร้อมเด้ <laughs> ว่าสันมันสิบ่ขึ้นนะจ้านะมันอยากให้บ้านผักมันสวยงามก็ต้องนะโมพุทธายะพร้อมเด้อวันที่สิบหกเมษายนเนาะทุกคนอ่าเขาจะแห่แห่อ่าเขาเรียกอะไรพระป่าเนาะเขาแห่พระป่าไปแล้วตอนวันที่สิบหกเนี่ยเขาก็จะแห่ทรายเข้าวัดนะทุกคนมันเป็นประเพณีของคนภาคอีสานใช่ไหม ประจำหมู่บ้านสำหรับหนึ่งหมู่บ้านอย่างเงี้ยเขาก็จะมาแห่ทรายรอบหมู่บ้านแล้วก็เอาเข้าไปที่วัดก็จะมีรดน้ำดำหัวด้วยนะทุกคนเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตไปข้างหน้าเพื่อชีวิตจะได้ ร่มเย็นสุขสบายเหมือนเราสาดน้ำไปด้วยเนาะสวัสดีคุณยายสาด้วยนะคะคุณยายสาก็ใส่แว่นเท่แห้งจาบขนาดว่าของแท้อีหลี <laughs> คุณยายสาก็มาแห่ขบวนแห่ทรายกับเขาด้วยนะทุกคนก็มารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เนาะขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลนะจ๊ะวันนี้ <laughs> เบลก็อยากเปิดเสียงให้ทุกคนฟังนะแต่ว่ามันมีเสียงเพลงก็เลยไม่ได้เปิดเสียงให้ทุกคนฟังเพราะถ้ามีเสียงเพลงเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์เนาะก็เลยไม่ได้เปิดเสียงให้ทุกคนฟังเบลเองก็ได้รับพรจากหลายๆคนก็ขอบคุณมากๆคุณยายสาก็ให้พรกันมาอย่างดีโอ้ยม่วนจอยกันไปนะทุกคนหวานหวานมาถ่ายรูปเนี่ย
อันนั้นยาย
อืม
หนูช่วยไหม
อ่า
หวานหวาน
ถ่ายรูปหน่อยหวาน
หวาน
ถ่ายรูปหน่อยค่ะหนูถ่ายรูปหน่อยนะคะ
อ้าวหนูจะจับมือ
จับมือมาเนี่ยนี่นี่นี่มามามาจับเลยเนี่ยเอามานี่
เฮ้ยมันจะกัด
มันไม่กัดลูก
อ่ะดูพุงพุงเดี๋ยวเดี๋ยวพุงพุง
อืมไม่กัดลูก
เฮ้ย
ไม่กัดลูกมันน่ารักไอ้หวานนะ
น่ารัก
อืมมันไม่กัดลูกเอายายยายจับดูนั่นยายก็อยู่ ไม่นะ
หนูจับได้ไหม
ได้จับได้
เอามาสิ โอ้ยหนูจะจับ
ลูกกลัวมันกัดเหรอ
ไม่กัดหรอก
หนูจะจับ
มามานี่ มามานี่มามานี่ มามานี่
หนูจะจับ
อันนี้จับนี่นี่นี่ นี่นี่จับมือ จับมือมันนี่นี่มันไม่ชอบลูกมันไม่ชอบมันหงุดหงิด
ซอนแม่มันตัวกันยำ
พักแม่ ยิ้มสวยหน่อยนะยิ้มสวยหน่อย นะยิ้มสวยทำยังไง ไม่ได้ใส่ใจกูเลยเย่ไม่ให้ดังสิละเฮ็ดเลย มันไม่ได้ใส่ใจหนูบอกให้มันยิ้มสวยมันเฮ็ดหยำยัวยัวใส่หนู <laughs> อ่ะยิ้มสวยหน่อยเร็วๆยิ้มสวยหน่อยไหนทำไงยิ้มสวยทำไง <laughs> ปากแม่ ยิ้มสวยเร็วเร็ว เร็วเร็ว <laughs> ไม่สนใจกูเลย บ้านพี่สาวเบลก็คือมีทุกอย่างทุกคนผลหมากรากไม้ก็คือนี่ลูกมะอึกนี่ตำใส่ส้มตำอร่อยมากอยากจะบอกล้างขนล้างอะไรมันออกเอาไปตำใส่ต้มตำเนี่ยสุดยอดมากเลยนะทุกคนค่ะก็มานั่งพากเสียงอยู่ข้างถนนหน้าบ้านพี่สาวนะก็จะมีเสียงรถราไปมาบื้นบื้นปาดปาดหน่อยนะทุกคน <laughs> เสียงรถแถวบ้านส่วนบ้านนอกมันก็จะแบบว่าเสียงดังนิดนึงนะจ๊ะเด็กๆชอบมาเล่นบ้านพี่สาวเบลมากเลยนะทุกคนชอบมาเล่นกับแมวเจ้าทั้งมีเพื่อนเล่นเนาะเขาก็จะชอบใจกันมากๆคือชวนเบลมาตลอดมามาบ้านป้าเตยมาบ้านป้าเตยจะอยากจะมาตลอดถ้าหลานอยู่ทั้งสามคนคงจะมาทุกวันนะทุกคนอยู่บ้านป้าป้าแกมีกิจกรรมทำทุกวันเลยนะทุกคนแกก็มีกิจกรรมนู่นกิจกรรมนี่ทำหลายอย่างมากๆเลยวันนี้ก็จะเมื่อกี้เพิ่งปลูกผักไปปลูกผักเสร็จก็มาทำอันนี้อีกแล้วนะทุกคนก็จะทำหลังคาหลังคาจากไผ่หญ้าเราเคยเห็นตาทำตั้งแต่ตอนเป็นเด็กๆเนาะแต่ว่าป้าก็เป็นลูกตาไงทุกคนลูกพ่อยังไงก็ต้องทำเป็นนั่นแหละก็เห็นแต่ตาทำตาเบลนี่ทำตลอดทั้งวันทำหยิบนู่นหยิบนี่มาทำตลอดเวลาเหมือนป้าเบลเลยทำเหมือนกันเดะเลย ป้าก็ทำเหมือนกันเบลก็ทำไม่เป็นนะทุกคนแบบนี้เป็นลูกอีสานก็จริงแต่ว่าทำแบบนี้ไม่ค่อยเป็นเพราะเราไม่ได้จำเพราะเราไม่ได้เรียนรู้อะไรแบบนี้ไงคือป้าแกก็ทำเวลาพ่อสอนก็จะทำแต่ว่าเพิ่นสอนเบลแล้วนะจ๊ะเฮ้ยฉันบ่จ้าจำบ่ได้จักอย่าง <laughs> มีตั้งแต่ไปหาเล่นน้ำมูจ้าให้เพิ่นด่า <laughs> บันทึกภาพไว้ก่อนนะทุกคนเนี่ยใครดูใครดูใครดูใครอยากทำเป็นหลังคาเป็นเนี่ยมาดูแบบนี้เลยแต่ว่าหญ้าเนี่ยเราต้องไปเอาที่แบบว่ามันเป็นหญ้าสำหรับทำหลังคาโดยเฉพาะเบลก็ไม่รู้ว่ามันชื่อหญ้าอะไรป้าเบลแกไปเกี่ยวมาตามทุ่งไร่ทุ่งนาของญาตินี่แหละแกก็ตรงมีตรงไหนแกก็เห็นเวลาแกไปวัดเนี้ยเนาะแกก็เห็นมันขึ้นเงี้ยก็จะไปเกี่ยวเอาแล้วก็เอามาตากพอเอามาตากเสร็จเพื่อพอมันแห้งใช่ไหมล่ะแล้วก็จะเอามาทำเป็นหลังคาแบบนี้เอามาพรมน้ำก่อนนะทุกคนเอามาพรมน้ำให้มันอ่อนๆนิดนึงแล้วก็เอาเชือกเนี่ยมาผูกกับไม้ไผ่ไม้ไผ่เนี่ยก็ต้องเอาไปเหลาอย่างดีแบบไม้หนาอย่างดีแล้วก็เอามาเผาด้วยนะเผา ถ้าเราก็เอามาทำทุกคนต้องเอาไม้ไผ่มาทำนะ มันก็จะสวยงามเนาะสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้นะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะ ใครสนใจสั่งสินค้าจากร้านสาวเบลก็ทักเข้ามาที่ไลน์ตรงนี้ได้เลยนะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ bye bye สวัสดีค่ะ